สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานมาบอกเคล็ดลับการต้มถั่วดำให้นิ่ม เนื้อถั่วนุ่มไวแค่ สิบ นาที ทั้งประหยัดแก๊สและเวลา เอาใจคนชอบทานถั่วดำ ขั้นตอนทำง่ายๆแค่ใช้สิ่งนี้ค่ะ เราจะเริ่มจากการเตรียมถั่วดำนำมาแช่น้ำนะคะ เจ๊ปานแช่น้ำแบบนี้ประมาณหนึ่งวันผ่านมาแล้วค่ะ เพื่อให้ถั่วเขาบานนุ่มก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาล้างน้ำให้สะอาดแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ถั่วดำนุ่มๆ สีสะอาดแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปง่ายๆเลยค่ะ นำถั่วดำที่ได้นะคะ มาใส่ในหม้อต้ม และนำช้อนสเตนเลสนะคะ ใส่ลงไปในถั่วแบบนี้เลยค่ะ ใส่ลงไปสักสามคันนะคะ ช้อนสเตนเลสจะเป็นสื่อนำความร้อน เวลาต้มจะได้ทำให้ถั่วนุ่มไวค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำลงไปประมาณหนึ่งลิตรนะคะ นำหม้อถั่วต้มมาตั้งไฟปิดฝาเอาไว้ ใช้เวลาเดือดไม่เกิน สิบ นาทีค่ะ สัก ห้า นาทีก็เปิดฝาหม้อนะคะ ใช้ทัพพีคนหน่อยค่ะ เพื่อที่จะดูผลงานว่าถั่วเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็เริ่มบานแล้วค่ะ ปิดฝาหม้อแล้วเราต้มต่ออีกสัก ห้า นาทีนะคะ ผ่านมา สิบ นาทีแล้วค่ะเพื่อนๆ เรามาดูผลงานกันนะคะ ตอนนี้ถั่วดำก็สุกแล้วนะคะ เม็ดถั่วดำก็จะเต่งตึงแบบนี้ค่ะ ข้างในก็จะนุ่มแล้วนะคะ พร้อมจะเอาไปทำอาหารหรือขนมได้แล้วค่ะ เจ๊ปานก็จะเอาช้อนออกเลยนะคะ เจ๊ปานจะนำเม็ดมาบี้ให้ดูค่ะเพื่อนๆ หน้าตาก็จะนิ่มๆแบบนี้เลยค่ะ พร้อมจะเอาไปทำขนมได้แล้วค่ะ วันนี้ตั้งใจจะทำถั่วดำใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะ ก็จะต้มน้ำให้เดือดอีกสักหน่อยแล้วเติมน้ำลงไปแบบนี้เลยค่ะ คุณค่าทางอาหารที่น้ำนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนค่ะ เราจะใช้น้ำเดิมเลยนะคะ น้ำเดือดแล้วใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปหน่อยค่ะ ความหวานตามชอบเลยนะคะ ต้มไฟอ่อนๆ จนน้ำตาลละลายแล้ว เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟเป็นขนมหวาน เป็นธัญพืชที่แสนอร่อยแล้วค่ะ ถั่วดำต้มน้ำตาลทรายแดง ธัญพืชที่มีประโยชน์ ทานง่ายๆค่ะ ซดน้ำร้อนๆนะคะ หอมอร่อยสดชื่นมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นถั่วเขียวต้มหรือถั่วแดงต้มก็ได้นะคะ ด้วยวิธีเดียวกันนี้เลยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆ เราจะนำถั่วไปแช่น้ำให้นิ่มก่อนสักประมาณหนึ่งวันนะคะ เสร็จแล้วจะนำมาต้ม ใส่ช้อนลงไปสัก สามสี่ คัน เป็นช้อนสเตนเลสที่จะเป็นสื่อนำความร้อน ถั่วเขาก็จะนุ่มและนิ่มไวมากๆเลยค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทำถั่วดำต้มน้ำตาลทรายแดงก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปาน สำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ